สบายดีทุกคน มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลา สองพันยี่สิบสาม เนาะอยู่แถวแคมป์ของก็คือในเขตสวนเจ้าอนุวงศ์นั่นเองเนาะก็ในมื้อนี้เนาะก็ได้มีห้างห้านบริษัทต่างๆเนาะเพิ่นก็ได้มาลงกาเกียมสำหรับในการตั้งบูธต่างๆเนาะเพื่อจะเฮ็ดงานบุญออกพรรษานั่นเองก็คือบุญช่วงเฮือท่าวัดจันทน์เนาะที่ก็เกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าและกับวันที่ สามสิบ นั่นเองแต่ว่างานตลาดนัดนี่แมนจะเริ่มขึ้นในมื้อวันที่ยี่สิบห้านั่นเองเนาะก็ยังเหลือเวลาอีกอยู่สองมื้อนั่นเองเนาะก็จะเกิดขึ้นแล้วเนาะสำหรับในงานบุญออกพรรษาบุญช่วงเฮือท่าวัดจันทน์ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองเด้อทุกคนอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะนี่ก็คือบรรยากาศในตอนแลงของมื้อวันที่ยี่สิบสามนั่นเองนี่ระยะนี้เนาะการสัญจรในบริเวณเส้นทางดังกล่าวในขอบเขตนี้ก็จะมีสภาพการแออัดแน่เนาะทุกคนในระยะนี้เพราะว่าตอนแลงเนาะทุกคนเขาจะมีการเลิกเวียกนั่นเองเนาะเป็นโมงที่หลายๆคนกำลังจะมุ่งหน้ากลับเฮือนถ้าว่าท่านใดหลีกเลี่ยงในการสัญจรก็หลีกได้ก็หลีกเด้อทุกท่านในณเวลานี้เนาะอยู่ที่เส้นทางแคมป์ของนั่นเองทุกคนเพราะว่าจะมีอ่าห้างค้าเนาะที่เพิ่นจะมาตั้งบูธจังซี่ก็ขยายออกมานอกทางแล้วก็จะมีรถเนาะรถขนสินค้าอย่างซี่เนาะจะออกมาจอดได้เองเนาะแล้วบวกกับหลายคนเนาะที่เที่ยวเส้นทางเส้นนี้ก็เลยให้มีการสัญจรที่แบบว่าหนาแน่นและก็ติดขัดนั่นเองเนาะทุกคนแต่จังไดก็ให้ระมัดระวังในการสัญจรทุกคนเนาะอันนี้ก็จะแม่นเป็นประตูโขงที่จะเข้าภายด้านในงานนั่นเองเพิ่นก็จะเบียนว่ายินดีต้อนรับสู่งานบุญออกพรรษาปะวรณาและบุญช่วงเฮือทาประเพณีเนาะท่าวัดจันทน์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองเด้อนี่เพราะว่ายังอีกมื้ออีกสองมื้อเนาะงานก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะสำหรับงานตลาดนัดนั่นเองเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งชมบรรยากาศเนาะของการกะเขียมงานต่างๆนั่นเองเนาะถ้าว่าท่านใดจะมาเลาะยางเลาะเนาะโอ้ยางตั้งแต่จุดที่ข้าพเจ้าจุดที่ข้าพเจ้าเริ่มนั่นก็ยังบ่แม่นจุดเริ่มต้นเนาะทุกคนพุ่นเนาะนับตั้งแต่ในขอบเขตของอ่าเส้นทางที่สี่แยกอ่าสี่แยกของธนาคาร แอล ดี บี พุ่นเนาะทุกคนก็คือนับตั้งแต่จุดบริเวณนั้นมาก็จะเป็นขอบเขตที่มีการขายเครื่องตั้งบูธมาไล่มาเลยเนาะเรามาฮอดในเส้นทางเส้นนี้อ่าที่เป็นถนนเส้นนี้แม่นทุกคนแม่นจะเป็นจุดที่ว่าเขาเจ้าจะมีบูธของของบริษัทต่างๆเนาะที่มาลงแล้วถัดต่อจากอ่าบูธนี้ไปก็จะแม่นเป็นห้างขายเครื่องที่ว่าขายเครื่องเสื้อผ้านั่นเองเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้อ่าตลาดตะแลงก็ยังปกติอยู่ทุกคนเนาะนี่คือดังภาพที่เราเห็นอยู่นี่ก็ยัง อันนั้นอยู่เนาะผู้คนเพิ่นก็เข้ามาขายนะครับปกติ แต่ว่าจุดที่มีรถติดเอาหลายจุดพีคก็คือบ่ในบริเวณของเส้นทางที่เราจะออกไปใส่เซ็นเตอร์พอยต์สีหอมนั่นก็คือจะเป็นบริเวณนี้เนาะนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเนาะการสัญจรอยู่ในเส้นทางเส้นนี้ก็จะมีปัญหาแน่เนาะไหนหน่อยนึงและก็จะในอีกมื้อสองมื้อผู้คนก็จะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวภายในงานนี้ก็ถือได้ว่าเป็นงานบุญใหญ่เนาะของนครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้เนาะวิทย์จากเดือนนี้เป็นต้นไป เพราะว่าปีนี้เนาะเป็นปีปีแปดสองหนนั่นเองเนาะก็เลยเฮ็ดให้การจัดงานก็จะเป็นท้ายเดือนนั่นเองเนาะปกติถ้าว่าบ่มีแปดสองหนเนาะอ่าก็จะแม่นเริ่มจะแม่นอยู่ในช่วงของกลางเนาะกลางเดือนหรือว่าต้นเดือนตุลานั่นเองเนาะแต่ว่าปีนี้มันจะอยู่ท้ายเดือนตุลานั่นเอง เดี๋ยวจะข้ามทางเนาะอ่าไปฝากกำนึงแล้วให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึ่งนั่นเองเนาะนี่ทุกคนจุดนี้แหละที่ว่าปัญหารถติดหลายๆเนาะถ้าว่าท่านใดอ่าที่จะมาเส้นทางเส้นนี้หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงด้วยทุกคนในช่วงระยะนี้เนาะระยะที่เพิ่นจะมีการกะเกี่ยมงานนั่นเองของบุญช่วงเฮือเนาะให้เฮาหลีกเลี่ยงในช่วงระยะนี้การที่เขาจะมาเส้นทางเส้นขาขึ้นในจุดนี้นั่นเองแล้วก็บวกกับเส้นทางฝากทางแคมป์ของงานปีนี้เนาะบ่มีแต่เฉพาะอยู่ในนครหลวงเช่นกันอยู่ที่หลวงพระบางแล้วก็แขวงอื่นๆในสปปลาวเฮาเนาะเพิ่นก็จะมีการกะเกี่ยมงานจุดต่างๆเนาะเพื่อจะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวของบ้านเฮานั่นเองเนาะสำหรับในนครหลวงก็จะค่อนข้างว่าจะเป็นจุดศูนย์รวมน้อยๆนึงวิทย์จากบุญช่วงเฮือท่าวัดจันทร์ไปเนาะก็จะแม่นเป็นบุญธาตุหลวงนั่นเองเนาะบุญธาตุหลวงนี้เพิ่นก็จะแก้ยาวไปหน่อยนึงเนาะก็จะเริ่มเริ่มมีตลาดนัดก็จะแม่นเริ่มตั้งแต่กลางเดือน กลางเดือนพฤศจิกไปแล้วเนาะอ่าจุดนี้ทุกคนนี่เนาะห้างค่อนข้างว่าจะใหญ่หน่อยนึงเนาะห้างของสั้นเลยเนาะในบริเวณจุดนี้นี่เนาะหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเด้อทุกคนรถค่อนข้างว่าจะนาติดหน่อยนะเนาะแถวนี้จะแม่นเป็นวัดจันทร์นั่นเองบรรยากาศในน้ำเวลานี้เนาะก็คือเป็นมื้อวันที่สามตุลาสองพันยี่สิบสามนั่นเองในถนนเส้นบริเวณนี้อันนี้เพิ่นมาขายเครื่องเนาะอยู่ในจุดนี้เขียนตลาดนี้ถ้าเขาย่างเอาไปนี่ก็จะแมนไปใส่ตลาดเสียตลาดอ่าเซ็นเตอร์พอยต์สีหอมเนาะเออหลงอีกแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างมาเบิ่งปีกายนี่ก็ว่าหลายแล้วเนาะมาเจอปีนี้อีกก็ชื่อว่าหลายอีกตื่มในงานบุญครั้งดังกล่าวนี่นี่ทั้งสองฟากเลยเนาะทางด้านหน้าของวัดจันทร์นี่จะมีบูธขายเครื่องทั้งสองกำเลยแบบนี้ใครจะมาเนาะเส้นทางเส้นนี้ก็ให้หลีกน้อยๆเนาะหลีกเลี่ยงของการสัญจรนะจะเป็นประมาณนี้ นี่จะเป็นห้านอ่าบูธต่างๆเนาะของ บริษัทต่างๆเพิ่นจะมาจัด อ่าขายสินค้าจัดโปรจัดโปรโมชั่นต่างๆเนาะ เดี๋ยวประมาณจัก มือฮอตมืออ่าเปิดตลาดนัด แท้เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาย่างเลาะมาเบิ่งเด้อทุกคนนี่บรรยากาศเนาะรถก็จะติดกันประมาณนี้ เนาะเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้เขาจะออกไปใส่อัน อ่าออกไปใส่ถนน แย้งเนาะ ที่จะขึ้นไปอัน สนามเส้นทางสนามบินแล้วเนาะข้าพเจ้าบ่จื้อชื่อถนนเนาะ ช่วงนี้รถติดประมาณลักษณะราวๆนี้เลยเด้อทุกคน ด้านหน้าวัดจันทน์นี่ ติดยาวเหยียดเลย ถ้าท่านไหนหลีก ในการที่จะมาเส้นทางสายกลางแกนี่ก็ ให้ลดทอนเนาะทุกคน อ่ะอันนี้ก็คือจะมาอัปเดต ให้ทุกท่านรับชมแล้วกันอย่าลืมนะท่านใดรับชมอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เนาะเพื่อจะเป็นการหลีกเลี่ยงของการที่จะเข้ามาเส้นทางเส้นดังกล่าวนี้เนาะเพราะว่าในระยะนี้เพิ่นมีการกะเกี่ยมเส้นทาง อ่ากะเกี่ยมงานนั่นเองเนาะบ่มีแต่เฉพาะในเส้นทางดังกล่าวนี้แกยาวไปจนพูนเนาะสุดพุ่นเลยก็จะมีคือกันเด้อทุกท่านอันนี้มาอัปเดตในวันที่ยี่สิบสามตุลาสองพันยี่สิบสามเนาะ ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปชมบรรยากาศโดยรวมตืบเนาะในเวลานี้ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเนาะที่อ่าเพิ่นเดินทางมาเที่ยวในนครหลวงเวียงจันทน์ของเราก็อยู่เรื่อยๆอยู่เนาะเพราะว่าในระยะนี่เนาะก็จะเป็นช่วงเทศกาลของบ้านเฮานั่นเองถือว่าบุญออกพรรษาบุญไหลเหือไฟ บุญไหลเหือไฟแล้วก็บุญช่วงเฮือท่าวัดจันทน์นี่ถือว่าเป็นงานใหญ่ในเนาะของอ่าบ้านเฮานั่นเองสำหรับบุญไหลเหือไฟนี่เนาะก็จะแมนอยู่ที่หลวงพระบางเด้อเนาะจะเป็นงานใหญ่ๆเลยเนาะเพราะว่าจะมีเหือไฟ จากหลายๆวัดเนาะจากหลายๆหน่วยงานเนาะเพิ่นเข้ามาร่วมนั่นเองแต่ว่าอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ของเฮาก็จะเป็นการลอยกระทงนั่นเองเนาะแล้วก็จากนั้นก็จะมีบุญช่วงเฮือท่าวัดจันทน์นั่นเองเนาะก็คือแต่ละปี เส้นทางเส้นนี้เนาะก็จะเต็มไปด้วยผู้คนเนาะที่เข้ามาย่างเข้ามาอ่าเที่ยวในงานบุญนั่นเองเพราะว่าในปีนี้ก็จะมีอยู่สามวันแท้ๆเนาะ ที่เริ่มแท้ๆกับแมนสามมื้อเนาะก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนั่นเองและมื้อวันที่สามสิบนั่นก็จะแมนเป็นมื้อช่วงเหือท่าวัดจันทน์นั่นเองเนาะจะแมนอยู่อ่าบริเวณเส้นทางอ่าอยู่บริเวณแคมป์ของเนาะในจุดนั้นนั่นเองแต่ในขอบเขตแถวนี้ก็จะแมนเป็น อ่าตลาดนัดนั่นเองเนาะทุกคน นี่เนาะ ในมื้อนี้เนาะก็อาจจะเบิ่งภาพโดยรวมก็อาจจะเบิ่งสารวนสับสนกันนิดหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีการจัดสรรในเรื่องรายและอ่าในเรื่องของความเป็นระเบียบเพิ่มเติมเพราะว่างานเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เริ่มเนาะที่งานเริ่มแท้ๆเนาะเพราะว่าในมื้อนี้เองก็เป็นเพียงตั้งแต่อ่ามีการจัด บูธอ่าที่เข้ามาในการจับจองแล้วก็จะมาการตั้งบูธนั่นเองเนาะทุกคนนี่อาจจะสับสนหน่อยหนึ่งในระยะนี้เพราะว่าบวกกับเส้นทางเส้นนี้ในยามตอนแลงจังซี่ก็จะแม่นเป็นเส้นทางที่มีผู้คนเนาะเพิ่นก็นำใช้กันในการสัญจรไปมากันอยู่แล้วนั่นเองเนาะทุกท่านแถวเขตแถวนี้เดี๋ยวจะข้ามฟากไปทางก้ำหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวจะข้ามทางไปฟากทางก้ำด้านนั้นโอเคข้ามมาได้แล้วเนาะเรื่องติดเนาะคือข้าพเจ้าว่าไปในเบื้องต้นนั่นแหละถ้าว่าถ้าไหนอ่าหลีกเลี่ยงในเส้นทางเส้นนี้ก็หลีกเลี่ยงเนาะในระยะนี้เพราะว่านับตั้งแต่พูนเนาะจุดที่ข้าพเจ้าว่ามาพูดเนาะจนไปสุดพุ่นรถจะติดกันแบบนี้ไปเลยและในขอบเขตแถวนี้เนาะก็จะมีเป็นตลาดเต้นแดงคือว่าห้างค้าขายเครื่องและทางด้านลุ่มจุดอ่ารูปปั้นของฮานเจ้าอานุวงศ์พุทธแถวนั้นหันจะแมนเป็นขายเครื่องลิ้นเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งด้วยว่าเป็นแนวใดเพราะว่ารู้สึกได้ว่าเพิ่นจะมีการจัดแบ่งสรรในเรื่องของโซนต่างๆได้อย่างเป็นระเบียบเนาะในปีนี้คือว่าแหละเนาะมันก็จะมีหลายผู้คนหลายคนที่เข้ามาเนาะความบ่เป็นระเบียบเนี่ยมันก็จะมีแน่เนาะความที่เป็นระเบียบก็อยากว่ายากเนาะเพราะว่ามันหลายคนนั่นเองเนาะอืมไปพยายามเนาะที่จะพาทุกคนย่างไปเบิ่งบรรยากาศเนาะกันในมื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะจันทร์คานพุธนี่สิใกล้แล้วเพราะว่าข้าพเจ้าเห็นในงานอยู่ฝั่งทางหนองคายเนาะเพิ่นก็จะมีการจัดงานเช่นกันได้เนาะงานบุญออกอ่านออกพรรษาโอ้งานใหญ่คือกันเนาะข้าพเจ้าคิดอยู่ว่าวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดจะข้ามไปทางฝั่งหนองคายบ่เนาะไปเบิ่งอ่าเทศกาลบุญออกพรรษาของเพิ่นแล้วมื้อวันที่ยี่สิบเก้าเนาะจึงจะเดินทางไปที่หลวงพระบางเนาะยังคิดอยู่เนาะว่าจะไปหรือบ่ไปเดี๋ยวถ้าฝากคุณติดตามเนาะแต่สำหรับในปีนี้ข้าพเจ้ารู้สึกตื่นเต้นเลยเพราะว่าอย่างจริงเป็นอย่างจริงว่าตื่นเต้นเนาะเพราะว่าหนึ่งมันจะเป็นในของการฤดูของการท่องเที่ยวของบ้านเฮาแล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะแม่นเป็นปีท่องเที่ยวของลาวเฮาเพิ่นจะมีการจัดคือข้าพเจ้าว่าในหลายคลิปหลายๆครั้งหลายๆคราวเนาะว่าเพิ่นจะมีการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ในแต่ละแขวงในแต่ละเมืองในของสปปลาวเฮาเนาะเพื่อดึงดูดผู้คนเข้ามาเที่ยวในแขวงของตนเองและข้าพเจ้าก็จะเดินทางเนาะไปเที่ยวไปเก็บภาพบรรยากาศไปนำเสนอในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะที่มีอยู่ในสปปลาวเฮาโดยข้าพเจ้าจะเริ่มนับตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นไปจุดที่ข้าพเจ้าจะเดินทางไปก็คือแขวงหัวพันกับพงศาลีนั่นเองเนาะก็จะเดินทางไปเหนือสุดก่อนแล้วก็จึงไหลลงมาทางใต้สุดนั่นเองจะใช้เวลาอยู่ประมาณจักสามหรือว่าสี่เดือนได้เนาะอันนี้ก็ยังกำหนดที่แน่นอนบ่ได้เนาะว่าจะใช้ดนปานใดแต่ว่า ในเดือนอ่าพฤศจิกนี่ก็ยังจะอยู่ในนครหลวงอยู่เนาะเพราะว่า จะวิทย์วิทย์งานใหญ่ของนครหลวงกันก่อนเนาะจึงจะเดินทางนั่นเอง เพราะว่าบุญใหญ่ของนครหลวงก็คือแม่นบุญ พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเด้อทุกคนอ่านี่ข้าพเจ้าก็ได้ย่างออกมาฮอดในขอบเขตบริเวณที่แบบว่าแต่แต่ก่อนเนาะมันก็จะบ่ได้ยาวบ่ได้ออกมาฮอดไปได้ทุกคนมันฮอดตั้งแต่ฮอดบริเวณนี้เนาะแต่อันนี้มันจะเป็นโซนในเรื่องของเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเครื่องลิ้นนั่นเองเนาะมีกิจกรรมอหย่างต่างๆ ก็คือจะมีสัตว์ลูกดอกจอมพุงเป้า ก็คืออยู่ในบริเวณของเสียหายอยู่ทางด้านลุ่มพี่เนาะเพราะว่าส่วนในทางด้านเทิงคนก็จะแม่นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นบูธของบริษัทห้างห้างต่างๆเนาะ เมื่อย <laughs> เมื่อยทุกคนเนาะ ว่าไว้หน่อยๆหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ รู้สึกว่าเครื่องติดแล้วก็รู้สึกว่าจะรันยาวหน่อยๆเนี่ย โอเค นี่ครับบริเวณนี้ก็บริมาโดดเลยทุกคนมันจะเป็นสวน อ่าที่ว่ากว้างหลายเนาะเพราะว่าอยู่ อ่าอยู่ที่สวนอ่าสาธารณะเจ้าอนุวงศ์นี่สวนสาธารณะของเจ้าอนุวงศ์นี่ทุกคน มันจะเป็นสวนสาธารณะที่ว่าใหญ่ที่สุดใน นครหลวงเวียงจันทน์แล้วล่ะเนาะเพราะว่าจะมีพื้นที่ค่อนข้างว่าจะหลายเลย นับตั้งแต่ส่วนของสามแยกวัดประสักเนาะไปจนฮอดส่วนของ อ่าบริเวณของเฮือนฮับแขกหรือว่าสี่แยกของโรงหมอมโหสถนั่นเองเนาะก็คือฮอดพุ่นละทุกคน นี่นี่ถ้าว่าท่านใดอยากจะมาย่างล้อลิ้นมาซัดดอกหลอกปุงเป้าเนาะอยู่ในโซนของการซัดลูกดอกนี่เมนยูพีเดอร์ทุกคน ยูพีเนาะ ยูพีเดอร์ จุดเครื่องลิ้นอย่างต่างๆ มันอยู่บริเวณทางด้านลุ่มพี่เนาะ ในส่วนทางด้านพี่ ยาวมาเลยเนาะทุกคนจุดเครื่องลิ้นคือข้าพเจ้าพาทุกคนย่างมาตั้งแต่สุดแล้วเนาะเห็นบ่ ว่าบูธที่ขายเครื่องของสินค้าต่างๆเนาะก็จะแม่นอยู่บริเวณเส้นทาง อ่าที่ข้าพเจ้าพาทุกคนมาแล้วจุดที่เป็นขายเสื้อผ้าเนาะก็คืออยู่จุดเดิมก็คือจะแม่นอยู่ที่อ่าตลาดเต้นแดงนั่นเนาะก็แม่นคือเป็นจุดเดิม แล้วจุดที่เป็นประเภทเครื่องลิ้นอหย่างต่างๆเนาะก็จะแม่นอยู่ในโซนของกำด้านนี้ แล้วจุดที่จะมีพวกเป็นอ่าสิงซ่าสวรรค์รถซิ่งรถบัมอย่างต่างๆเนาะก็จะแม่นอยู่สินอยู่ทางด้านลุ่มของอ่าบริเวณเก่านั่นเองเนาะก็คือในจุดนั้นนั่นเองเนาะก็คืออันนี้ก็คือเพิ่นจะมีการแบ่งขอบเขตแล้วก็แบ่งโซน ของในการความจัดเป็นระเบียบเครื่องลิ้นนั่นเองเนาะ อันนี้งานยังไม่ได้เริ่มเนาะทุกคน อันนี้หากเมื่อวันที่สาวสามนั่นเองเด้องานจะเริ่มตลาดงานตลาดนัดจะเริ่มแท้ๆก็จะแม่นเมื่อวันที่เสาร์ห้านั่นเองเนาะอ่ะ มื้ออื่นมื้อฮือนี่เลยทุกคนเนาะ จะยาวไปเลยเนาะ นะบรรยากาศในงานบุญออกพรรษาบุญช่วงเฮือท่าวัดจันทร์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์สวนสาธารณะเจ้าอานุวงศ์นั่นเองเนาะอู้ท้องฟ้าแจ่มใสอ่าท้องฟ้าก็งามนะเพราะว่าช่วงระยะนี้บ่มีฝนแล้วเนาะมื้อเช้านี่มีหมอกแล้วก็อันเย็นแล้วเด้ตอนนับตั้งแต่ตอนกลางคืนขึ้นไป อากาศมันจะเย็นแล้วเนาะในระยะนี้เดี๋ยวพาทุกคนย่างไปเลาะเบิงโดยรวมเลยเนาะอ่าบรรยากาศโดยรวมเลยโอ้ยาวมาเลยเนาะถือว่ากว้างขวางหลาย ออกมาตั้งแต่สุดทางด้านนะก็ยังบ่สุดเด้อจะย่างพาทุกคนไปเบิ่งเนาะอ่าบรรยากาศโดยรวมแบบนี้แหละทุกคนไปจนสุดพุ่นเนาะรูปปั้นของเจ้าท่านเจ้าอนุวงศ์แล้วก็จึงจะจบคลิปวิดีโอนี้นำกัน เพราะว่าในจุดบริเวณนั้นเนาะเพิ่นจะมีโซนที่เพิ่นอ่าเฮ็ดเป็นลักษณะอ่าในในในเชิงที่ว่ามีจุดอ่าที่ว่าเป็นดอกบัวใหญ่เนาะแล้วก็จะเป็นบ่อนที่แบบว่าไหลไฟใหญ่ในจุดนั้นสัตว์ลูกดอกที่สำคัญเนาะข้าพเจ้ายังบ่เห็นจุดที่เพิ่นเอาไว้อ่าโซนที่ขายประเภทข้าวหลามปิ้งไก่แต่ว่าจุดที่ขายข้าวหลามปิ้งไก่ยังมีจุดหนึ่งเนาะที่เห็นก็คืออยู่ทางด้านของโรงเรียนปากประสักนั่นเองเนาะเป็นเขตของอ่าวิทยาลัยปากประสักนั่นเองเนาะแคมทางเส้นนั้นก็จะแม่นขายข้าวหลามปิ้งไก่เห็นแล้วนะแต่ว่าปีนี้บ่แน่ใจเนาะว่ามาตั้งแต่ของหมอมโหสถเนาะเส้นทางทางฟ้าทางกำด้านนั้นจะมีให้เห็นหรือบ่เนาะเฮ้ยเนาะทุกคนมันยาวไปเลยเนาะคือสวนสาธารณะที่ว่ากว้างเลยเนาะพี่อันนี้อันนี้ก็จะเป็นเป็นพื้นที่สาธารณะเนาะแรงๆหน่อยนึงแล้วเนาะอากาศมันก็จะเย็นๆแล้วภาพอาจจะอ่ากระตุกหน่อยๆนึงนะทุกคนเพราะว่าเซ็นเซอร์ของกล้องของข้าพเจ้าถ้าว่าแรงๆมาหน่อยหนึ่งแล้วมันก็บ่สามารถที่จะดันภาพได้ขนาดนั้นเลยนี่เนาะทุกคนอ่ะย่างมาฮอดจุดขอบเขตของรูปปั้นของท่านเจ้าอนุวงศ์แล้วก็คือเส้นทางแคมป์ของนั่นเองเนาะจุดที่นี่ก็จะเป็นเป็นบริเวณที่มีเครื่องลิ้นนั่นเองต่างๆเนาะโอ้ถ้าแนมลงไปลุ่มพูนก็จะเห็นเป็นสวนดอกเลาที่ดอกฝ้ายสีขาวนั่นเองเนาะบรรยากาศในช่วงตอนแรกเนาะก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้เนาะผู้คนเขาก็จะมาลิ้นมารอมาเที่ยวกันเองเป็นเรื่องของปกติเนาะเพราะว่าในพื้นที่แห่งนี้ก็เป็นพื้นที่สวนสาธารณะนั่นเองเนาะผู้คนก็จะมีกิจกรรมอย่างต่างๆอยู่ในพื้นที่นี้ค่อนข้างว่าจะหลายนั่นเองเนาะนี่รูปปั้นของท่านเจ้าอนุวงศ์นั่นเองเนาะไปนี่เนาะจุดที่ข้าพเจ้าว่ามีเป็นดอกบัวใหญ่ก็คืออยู่ในจุดนี้ ແລ້ວໂຊນທີ່ເພິ່ນໃຊ້ໃນການຈັດງານ ที่ว่าสื่อให้เห็นถึงวัฒนธรรมเนาะข้าพเจ้าเห็นอยู่ในจุดบริเวณนี้เอง เพราะว่าบ่อนนี้มันจะตรงกันข้ามกับหอคำหรือว่าทำเนียบประธานประเทศนั่นเองเด้อทุกคนในจุดนี้ ที่จะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเนาะ บริเวณนี้เพิ่นได้นำเอารถมาจัดโชว์เนาะอยู่ในเดินนี้เป็นของวูลิงบิงโกเป็นรถไฟฟ้าส่วนหลายรถจีนเนาะที่เพิ่นนำมาขายในลาวในตอนนี้ก็จะแม่นเป็นรถจีนเนาะอันนี้แม่นดอกบัวนี่น่าจะเป็นเป็นโคมไฟเนาะที่เพิ่นจะใช้ในการปล่อยหรือบ่หรือว่าใช้ในการจัดวางแสดงซื่อๆอยู่ทางด้านหลังของรูปปั้นของท่านเจ้าอานุวงศ์นั่นเองเนาะนี่จะเป็นลานน้ำพุเนาะทางด้านทางจุดนี้อันนี้จุดนี้ก็บ่ค่อยจะมีผู้คนผู้ใดมักมานำเสนอมาถ่ายหรอกเนาะทางด้านนี้บ่ค่อยจะเห็นกันแต่จริงอยู่นี่ก็จะมีคือกันเนาะเป็นน้ำพุนี่เราทุกคนก็ถือได้ว่าพาทุกคนย่างมาไกลเติบเนาะนับตั้งแต่พูดเนาะทางด้านปากประสักพูดเอาจุดมาฮอดในบริเวณของด้านนี้หลายกิโลเติบเนาะอ่านี่ก็คือจะเป็นการเก็บภาพบรรยากาศก่อนที่จะมีงานเริ่มขึ้นในอีกมือสองมือนี้เองถ้าว่าในฮอดมือสองมือเพิ่นจะมีการเคลื่อนไหวมีงานอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะพาทุกคนมาอัปเดตเพิ่มเติมเนาะสำหรับวิดีโอนี้เนาะข้าพเจ้าขอขอบใจทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมและก็ขอขอบใจที่เข้ามาติดตามนั่นเองเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันในวิดีโอถัดไปเนาะทุกคนว่าจะเป็นอะไรอ๋อนี่เป็นโคมไฟเนาะมันจะนำมาประดับประดาอันนั้นจะเป็นจุดเช็คอินเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งได้นี่เนาะในบริเวณนี้ถ้าติดตามต่อไปเนาะทุกคนก็คือจะแม่นอยู่ส่วนของทางด้านหลังของหอคำนั่นเองหรือว่าทำเนียบประธานประเทศเนาะขอขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามาชมติดตามขอขอบใจทุกกำลังใจหลายๆค่ำแล้วเนาะมาแต่หัวแลงจนค่ำเลย